Trading Job.
สวัสดีค่ะ สวัสดี วันอังคารนะคะ เราก็ มาเคลียร์แนวเหมือนเดิม ตีแนวกันก่อนนะคะ EJ ลงนะคะ เป็นเทรนลงมา แต่ตอนนี้ทำตัวแบบว่าออกข้าง ทำแนวออกข้างก็เป็นไซด์เวย์นะคะ ออกข้างไป ออกข้างก็จะมีฐานเท่าตั้งแต่2ฐานขึ้นไป ไม่ต้องเท่าเป๊ะนะคะ ก็คือแบบใกล้เคียงนี่แหละ ฐานเท่าหัวข้างบนเท่าแค่นี้นะคะ ก็ออกเป็นไซด์เวย์ เราก็ จริงๆเราก็มันก็น่ารวบเลยเนาะ ขอรวบแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวทำแนวซ้อนไว้ อันนี้ แนวต้านนะคะ แนวต้านอยู่ด้านบน แนวต้านมีแรงขายนะคะ แนวซ้อนก็มา แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนก็มาเช่นกัน ก็แนวรับนะ แนวรับอยู่ด้านล่างนะคะ มีแรงซื้อ ก็ที่เนื้อ1เส้น แล้วก็ที่ปลายไส้ต่ำสุด1เส้นของแนวนี้นะคะ เป็นแนว โดจินะคะ หรือว่าจะทำเป็น เรียกว่าเป็น Morning Star ก็ได้ เพราะเขามีแท่งใหญ่แล้วก็มีโดจินะ กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ต้องมี เดี๋ยวไม่รู้ UJ ตอนนี้ทำขึ้น เทรนขึ้นนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ขึ้น ก็ชันอยู่ ก็เคลียร์แนวเก่าเหมือนเดิม แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ยังไม่ผ่านเนาะ แล้วก็ ตรงนี้ไม่มีไส้ด้วย ไม่มีไส้เราก็ รอก่อน รวบแนวในเมื่อเขาไม่มีไส้ แล้วเราก็ทำแนวซ้อนอีกนั่นแหละ แนวซ้อนอันนี้เอาตรงเนื้อนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราทำไว้ดูนะคะ เผื่อแบบว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะเล่นกับแนวไหนเนาะ แล้วก็ แนวรับเราก็ลงมารอต่ำสุดเลย เป็นแท่ง เป็น PA เหมือนกัน โดจิ ส่งกราฟขึ้น ไม่เราก็เรียก เป็นเขียวกลืนกินก็ได้แนวรับนะคะเขียวกลืนกิน MPA แต่นี่มีโดจินะคะเช่นเดิมค่ะชิดที่เนื้อสูงสุด ในแนวนะ แล้วก็ ชิดที่ปลายไส้ต่ำสุดของแนวนะคะ ของแนวตอนนี้เราตีที่แนวรับนะคะ แต่ละแนวก็ทำแบบนี้นะคะ EG แจ้งเตือนแล้ว แต่ขึ้นไปแท่งใหญ่อยู่เนาะ ขออนุญาตดูก่อนนะ จะทะลุไหมเนี่ย อ้าวโอ้ย ถ้าปิดเป็นโดจิได้ก็ดีเนาะ น่าสนใจ เดี๋ยวมาดู อันนี้ก็ขึ้นไม่ทันแล้วแหละ UJ ไปแล้วนะ GU นะคะ ก็เหมือนจะเป็นไซด์เวย์เช่นกัน เคลียร์แนวเก่านะคะ เหมือนเดิม เข้ามาต้องเคลียร์แนวเก่าของเมื่อวานก่อนนะ เราเห็นตรงนี้นะ ทิ้ง มาเป็นแบบแดง แรงขายแบบ ยาวเลย 4แท่ง ค่อนข้างใหญ่ เราก็เอาตรงนี้เลย เพราะว่าส่งลงมาได้ ไกลอยู่ ส่งลงมาทำหาทำโลได้อะ ทำโลใหม่ได้อะเห็นไหม นี่1โล นี่1โลนะคะ เราก็ จัดการ แล้วก็แนวต้านแล้วเราก็แนวรับต่อไป แนวรับก็ อันนี้นะคะ ล่าสุด เป็นแท่งคู่นะคะ ทวีเซอร์ แล้วก็ปลายไส้ต่ำสุดเราเอาของปลายไส้ตัวของแนวเก่านี้นะคะ เวลาดูเราต้องดูแนวอดีตด้วยนะ เดี๋ยวดูย้อนดูดิ อันนี้ไปไหน ไม่ขึ้นเกะ ไม่ขึ้น ไปตีแนวต่อ EU เป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบเล่นนะคะ เดี๋ยวเอาไปไว้ท้ายเนาะ แล้วก็เป็นโดจิสลับกันสลับกันอยู่นะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยน่าเล่นนะ เดี๋ยวเคลียร์แนวก่อน แล้วก็เดี๋ยวตีแนวรอไว้แล้วกัน เราใช้แนวนี้นะ ปลายไส้สูงสุด1เส้นนะ แนวต้าน แล้วก็ เป็นแนวคาลิเบตลงมาเลย แดงกลืนกิน ทิ้งตัวลงมาได้เป็นแท่งใหญ่3แท่งนะคะ แล้วก็ทำไฮทำโลใหม่ได้นะคะ ก็รอตรงนี้ แล้วก็ อันนี้ล่าสุดก็เป็นอันนี้นะคะ ตอนนี้กราฟก็เกิน เดี๋ยวก็เกิน น่าจะเกิน10แท่งแล้วแหละ มีไส้นิดหน่อยเนาะ ก็ตีแนวไว้รอ แต่ไม่ค่อยอยากใส่ใจ EU ชอบ ไม่เคารพแนว มา อันนี้นะ อันนี้เคลียร์แนวก่อน EG เนาะ เราดูที่แนวนี้เลย นี่ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ แล้วก็โดจินะคะ ชิดที่ปลายไส้ เก็บรวบแนวนะคะ ปลายไส้สูงสุดของแนวตรงที่เราเล่นนะ แล้วก็ชิดที่เนื้อต่ำสุดของแนวก็เป็นอันนี้นะคะ แล้วเราก็กระดิ่ง ส่วนแนวรับเนาะ แนวรับปัจจุบันเป็นของแนวนี้แล้วนะ แล้วก็นี่เขามาเล่นกับแนวนี้ไว้นะคะ ก็เราก็เลือกแนวนี้แหละ แล้วเขาก็ส่งกราฟขึ้นไป ปลายไส้ต่ำสุด1เส้น นี้เรารวบเอาขอเป็นแนวปัจจุบันเลย เป็นแนวนี้เลยนะคะ EJ แจ้งเตือนแล้วนะ โอเค SMA 5 ก็ชี้ขึ้นนะ ดูซิจะขึ้นไปถึงตรงไหน ขอเลื่อนแนว มาอันนี้ก่อน ปิดได้ในแนวเป็นแท่งใหญ่อยู่นะคะ ดูเดี๋ยวก่อนดูว่าเขาจะขึ้นไปที่ปลายไส้ไหมทำเป็นทรงตัวเล็กๆกันเนาะ GJ GJ ก็น้อยๆน้อยๆแค่แนวนะคะ เหมือนเดิม ตีแนว ตอนนี้เขามาเล่นตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นมา ไส้ไม่เห็นด้วย ไส้แบบไม่นิดนึงอันนี้นะคะ ใช้อันนี้นะ นี่ แล้วก็แถบนี้นะคะ เพราะว่ามาชนแล้วก็นี่ ทิ้งมาเป็น PA เลย แท่งวอลเลอร์เลย แนวรับนะคะ เอาเป็นแนวนี้แล้วกัน จริงๆแนวเนี้ยสวยนะ นี่เป็น PA มา Morning Star นะ แต่อันนี้เขาก็ส่งกราฟเขียวขึ้นไปเลยเนี่ย ส่งกราฟขึ้นไปเลย ไกลเลย แล้วเราก็มาลองอันนี้ก่อน มาดูอีกที ครบทุกแนวละ ป้าย โห EU มาแบบแท่งใหญ่เลยนะคะ อือหือ มีรีเจ็คอยู่นะ EU ด้วยเนาะ เสียวอยู่นะ แต่เขามีรีเจ็คอะ อยากกด กดแล้วนะคะ EU ดูซิวันนี้ EU คุณจะหลอกดาวหรือเปล่า อันนี้เป็นแนวนะคะ เขา ทิ้งกราฟลงมาได้ไกลมากเลยนะ เกิน 15 แท่งเนี่ย 20 แท่งไปแล้วนะ แล้วคราวนี้เขามาเป็นแท่งใหญ่เลย แต่ว่าเขาก็ขึ้นมาแล้ว ที่ดูเขาเล่นที่ปลายไส้ เขาขึ้นมา รีเจ็คอยู่ที่ปลายไส้หลายรอบ ก็เลยกดเข้าไป นะคะ ก็ไม้นี้ก็ชนะไปนะคะ ดูไม่ทันเลย มากันพร้อมๆกันเลยเวลามา มาแต่พร้อมกันเลย โอ้โห EU ฟาดมาแบบนี้เลยเหรอ โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา EU เราไม่เล่นอีกแล้ว วิ่งซะ ทำไมวิ่งอย่างนั้นแล้วนะ ไม่ทันนะ เขาแบบ ลงมาหมดเวลาพอดีนะคะ ไม่ทันเราก็ปล่อยนะ เราก็ยังไม่เอา กดแล้วนะคะ ไม่รู้จะเอาอยู่ไหม ที่กดเพราะว่าเห็นเส้นกิจเขาอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ เดี๋ยวดูอีกที ว่าอยู่ไหมนะคะ เขามีเส้นกิจอยู่นะ โอเคนะคะ ไม้นี้ชนะไปนะคะ ด้วยที่เขาเป็นโดจิปิดใต้แนวรับนะคะ แนวรับเป็นแนวกว้างด้วยนะ เพราะว่า อันนี้แบบว่าแล้วพอดีเขาปิดใต้แนวหมดสองโดจิเลย แล้วคราวนี้ก็คือแต่เป็นโดจิเขียวไง ก็คือ แล้วมองเห็นว่าเขาอ่ะมีเส้นกิจอยู่ข้างบน แต่เราไม่ได้ตีนะ เนื่องด้วยที่เขาเส้นกิจเขาห่างแนวเนาะ จ๊อบก็เลยรอให้เขาอ่ะ ถ้าเขาจะขึ้นก็คือรอให้เขาอ่ะขึ้นไปที่แถวเส้นกิจ และนี่เขาขึ้นไปที่เส้นกิจแล้วก็ ก็แบบว่ามีปฏิกิริยานิดนึงอะไรเงี้ย ก็เลยพอดีเขาขึ้นไปสูงกว่าเดิมอีกนิดนึง ก็เลยกดนะคะ แล้วได้จุดที่ดีก็เลยชนะไปนะคะ อันนี้คือเป็นการจุดเข้าที่ได้เปรียบนะคะ โอ้ กดมาติดข้างล่างเลยนะคะ โอ้โห เอาไม่อยู่แน่ๆ อยู่ไหม อยู่ไหม ลุ้นค่ะ พอดี รอเขาขึ้นไปข้างบนแล้วแหละ แต่ช่วงจังหวะที่เขายุบลงมาพอดีเลย เราเลยมาติด ได้ใต้เส้นนะคะ แต่ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเส้น SMA 5 กับเส้นกิจนะคะ มีเส้นกิจอยู่ตรงนี้เนาะ จะไม่ได้ตีสีเหลืองไว้นะคะ โอเคค่ะ ไม้นี้ก็ชนะไปนะคะ ก็วันนี้ก็จบงาน ก็คือ อันเนี้ยเขาลงมาทำเป็นเทรนลงแหละ แต่ค่อยๆลงเรื่อยๆ ออกแนวออกข้าง ออกแนวแบบ sideway แล้วพอดีว่าอันใหม่อ่ะจ๊อบยังไม่ได้ตีแนวเนาะ คือเราต้องขยับแนวเรื่อยๆอะค่ะ เวลาเขาหลุดแนวลงมาแล้วอะเราก็ต้องขยับแนวลงมาตาม แต่พอดีอันนี้มันหลายคู่ก็เลยยังไม่ได้ตีนะคะ เพราะว่าแนวนี้จะต้องขยับลงมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปไส้ต่ำสุดเป็นอันนี้เนาะ และตรงเนี้ยเขาหลุดลงมาเป็นปิดมาเป็นแดงกลืนกินนะคะ แล้วเขามีเส้นกิดอยู่ตรงนี้ แต่จ๊อบไม่ได้ตีเส้นกิดเนาะ เพราะว่าแนวเขาหลุดลงมาแล้ว คราวนี้พอเห็นเขาขึ้นไป reject เป็นรูปแบบนี้ก็คือรอให้เขา reject สูงๆ reject บนเส้น SMA 5 แล้วก็เลยกดลง แต่ว่าก็ลงมาติดอยู่ที่ข้างล่างนะคะ ด้วยความสวิงของกราฟนิดนึงนะ ก็ลงมาตอนที่เขายุบลงมาพอดี ก็เลยได้ที่เส้น SMA 5 แต่ก็ยังถือว่าได้จุดที่ดีอยู่ เพราะว่าเขาก็ลงมาปิดข้างล่างได้นะคะ ก็ไม้นี้ก็ชนะไปค่ะ
สรุปนะคะสำหรับวันนี้ก็เล่นไปทั้งหมดด้วยกัน 3 ไม้ ชนะ 3 ไม้ติดเราก็จบงานนะคะ เป็นยังไงคะวันนี้ดูกันแล้วเข้าใจเนาะเข้าใจแนวกันนะคะ ก็ถ้าดูกันแล้วถูกอกถูกใจยังไงก็ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊อบทำคลิปลงต่อไปนะคะ และขอบคุณทุกการติดตามการถูกใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ